วิธีการใช้งาน ซี เอ็ม ห้าแปดห้าศูนย์ เติมน้ำสะอาดลงในถัง กดปุ่มเปิดเครื่อง รอสัญญาณไฟหยุดกระพริบ เครื่องจึงจะพร้อมใช้งาน เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ให้กดไล่น้ำ และใส่ก้านชงกาแฟที่หัวชง กดปุ่มรูปสัญลักษณ์แก้วกาแฟหนึ่งใบ จะได้ปริมาณกาแฟสำหรับหนึ่งช็อต
วิธีตั้งค่ากาแฟหนึ่งช็อต กดปุ่มสัญลักษณ์แก้วหนึ่งใบค้างไว้จนกว่าสัญญาณไฟปุ่มอื่นจะดับลง จากนั้นกดปุ่มรูปแก้วหนึ่งใบอีกครั้ง เพื่อเริ่มสกัด เมื่อได้วินาทีที่ต้องการให้กดปุ่มแก้วหนึ่งใบอีกครั้ง เพื่อหยุด
กดปุ่มรูปสัญลักษณ์แก้วกาแฟสองใบ จะได้ปริมาณกาแฟสำหรับสองช็อต
วิธีตั้งค่ากาแฟสองช็อต กดปุ่มสัญลักษณ์แก้วสองใบค้างไว้จนกว่าสัญญาณไฟปุ่มอื่นจะดับลง จากนั้นกดปุ่มรูปแก้วสองใบอีกครั้งเพื่อเริ่มสกัดเมื่อได้วินาทีที่ต้องการ ให้กดปุ่มแก้วสองใบอีกครั้งเพื่อหยุด
กดปุ่มรูปสัญลักษณ์มือ เพื่อใช้งานโหมดแมนนวล เมื่อได้ปริมาณนั้นที่ต้องการแล้วกดหยุด วิธีสตรีมนม กดปุ่มสัญลักษณ์สตรีมนม รอสัญญาณไฟหยุดกระพริบ หมุนลูกบิดไปทางด้านซ้าย เพื่อให้โหมดสตรีมทำงาน